สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะนำพระนะครับ ที่ มีเก็บไว้นะครับ ซึ่งพระองค์นี้ก็คือหลวงพ่อเงินนะครับ ที่ มีพี่สนิทกันเขาให้มานานแล้วนะครับ ก็เลยไปค้นมาเอามาทำคลิปนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็มีพระรุ่นนี้อยู่กันนะครับ ก็ พระรุ่นนี้ก็คือ หลวงพ่อเงินนะครับ ออกที่วัดวังกระสูบนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ ก็มีพิธีปลุกเสก นะครับ ปลุกเสก ใหญ่เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ในพิธีก็มีพระเกจิจังหวัดอยุธยา แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดอยุธยาเนี่ยไปร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ก็ที่องค์ที่รู้จักกันก็คือหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อเสาวัดดอนย่านางนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อหวันวัดคลองคูณด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีหลวงพ่อหลวงปู่คุยด้วยนะครับ ก็แล้วก็พระเกจิอีกหลายรูปนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่า เป็นรุ่นหนึ่งที่หลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโก กับหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ วัดเกริ่นกฐินได้ร่วมปลุกเสกนะครับ ก็ให้นำมาให้ชมกันนะครับ ก็เป็นพระที่ไม่ได้มีราคาสูงอะไรนะครับ แต่ว่า มีเก็บไว้ก็เลยนำมาทำคลิปนะครับ ด้านหน้าก็จะดูเหมือนจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ นี่ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดวังกระสูบนะครับ นี่ด้านหลังครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นด้านด้านใต้ฐานนะครับ รู้สึกว่าจะเขียนจะปั๊มเลขว่าหนึ่งห้าแล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ นี่นะครับห้าหนึ่งน่าจะเป็นปีพศที่ จัดพุทธาภิเษกนะครับ นะครับ ก็วันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็เป็นพิธีใหญ่ที่วัดวังกระสูบนะครับ นี่นะครับเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ ผ่านการปลุกเสกโดยหลวงพ่อรวยวัดตะโกด้วยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ถ้ากล่องก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับกล่องก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ แปดสิบพรรษามหาลาภนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับนี่นะครับ นี่ก็มีพี่ที่รู้จักกันให้มานะครับ ก็เลยนำมานะครับ นำมาทำคลิป ให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ด้านหน้าก็ประมาณนี้ ด้านข้างครับ ก็เป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินทั่วๆไปนะครับ ที่ว่าทำกันนะครับ ก็จริงๆแล้วพิมพ์แบบนี้ก็ออกกันหลายวัดนะครับ พระรุ่นใหม่ๆ แต่ก็องค์นี้ก็สำคัญเลยก็คือหลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยวัดตะโกร่วมปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับ ได้ไปร่วมในพิธีปลุกเสกด้วย หลวงพ่อเสาด้วยนะครับ หลวงพ่อเสาวัดดอนย่านางนะครับ ถ้าท่านยังไม่มรณภาพนี่คือปัจจุบันนี้ท่านก็น่าจะดังมาก เพราะว่าหลวงพ่อเสาท่านเก่งเรื่องทำตะกรุดนะครับ สมัยก่อนหลวงพ่อเสาวัดดอนย่านางนี่จะเป็นท่านจะเด่นเรื่องตะกรุดลูกปืนนะครับ สมัยนั้นก็ลงหนังสือนโมนะครับ คนก็มาที่วัดกันเยอะ อันนี้ด้านนี้ด้านฐานนะครับ นี่นะครับนี่ครับสะท้อนแสงนิดนึง ก็ประมาณนี้ครับ ปั๊มประมาณนี้ นี่นะครับ ก็นำมาห้อยเลี่ยมคอได้นะครับ ก็ถ้าเราศรัทธาหลวงพ่อเงินก็นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ปัจจุบัน ราคาแค่หลักร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ภาพรวมอีกทีนึง ก็นะครับนำมาให้ชมกันนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็คือเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ แปดสิบพรรษานะครับ มหาลาภนะครับ ออกที่วัดวังกระสูบนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ รุ่นนี้ก็จัดพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับ ที่วัดนะครับ วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าห้าหนึ่งนะครับ ก็ได้หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ไปปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อเพียรวัดเขื่อนกฐินไปปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อเสาวัดดอนย่านางนะครับ หลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะครับ แล้วก็หลวงปู่คุยด้วยนะครับ แล้วก็มีพระเกจิอีกหลายรูปนะครับ ก็นำมาให้ชมกันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่อง HUT Ayutthaya ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ